สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้ายปีชวด วันนี้เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของ หุ้นไทยและเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 0 หมายเลข 5 หมายเลข 4 หมายเลข 6 หมายเลข 2 และหมายเลข 7 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ 05 06 และ 07 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกา ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยการ 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 7 หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 5 หมายเลข 9 และหมายเลข 0 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 71 78 และ 79 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 3 หมายเลข 2 หมายเลข 6 หมายเลข 5 และหมายเลข 4 เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 32 และ 35 เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหรา เป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ